ปีนี้สิม่วนบ่เดะปีนี้เนาะ
ฮะ
ว่าปีนี้สิม่วนบ่เดะ
แต่ปีกายยังพอไปพอมา
ปีกายมันบ่มีหยังงานพอไปพอมาแฮ่งบ่ม่วน
ปีกายบ่ได้ไปกลางคืนข้อยไปกลางวัน เอื้อยน่ะไปทั้งวันทั้งคืน
ที่ อืมว่าสิดินวันที่สิบก็ว่าค่าถูกเสพ
หึ
ว่าว่าสิดินวันที่สิบก็ว่าค่าถูกเสพ เจ้ามาวันที่เก้าเจ้ามาที่เก้าเจ้าก็ว่าที่สิบก็มาอีก
ไปวัน
บ่เมือนะว่าสิบุญแล้วจั่งเมือบัดเดียว
บุญแดดจึงมื้อเอา
อืม เขาบ่ได้เมือดอกว่าซี้ เมือเจ้าก็มาคืน
หึ
บอกเขาว่าบ่ได้เมือดอกเมือเจ้าก็มาคืน
มือข้อยตัวหมูเตะนะยังเจ็บเลยอยู่หากมันก็เซาแล้วแต่ว่ามันเจ็บ
<laughs> หมู
สูน
หมูเตะ <laughs>
<laughs> เอ้าก็มันเตะข้อยเนาะ นี่นิ้วกลางนี่เจ็บเตยอยู่เนี่ยไข้ยังไข้แต่ว่า มันก็เซาแหละหากมันยังเข็ด เข็ดกระดูกมัน มันเขียว เตะเบิดแรงเนาะไปสิบ่เจ็บ
ขาหลังบ่หรือขาหลังเลยเนาะมันเตะ
ก็ขาหลังหั้นแหละ ขาหน้าน้องมันจับ มันให้ข้อยจับขาหลังได้แต่ขาเดียวยังขา <laughs> วันนี้มันเตะข้อยจ้อย เตะปากข้อยก็ปะโลดบ่จับต่อมันเจ็บ อย่างนี้เลย
ไปแอววิทยาหาดขายเครื่องสิ ขายเครื่องแล้วก็ว่าอยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้ อืม ยังสิเอาเงินให้บักหำอีกที บักหำมันสิมาดิ้นบุญช่วงเรือ <laughs> เพิ่นว่าข้อยสิไปดิ้นบุญช่วงเรือเดะเพิ่นว่า มากับแม่ใหญ่มัน ลูกชายไปไส
จะมันย่างไปไสล่ะ มันย่างหนีมัน
อืม ว่ามาแต่ส่งคีย์บอร์ดเขาไปแว่สะเทเอามื้อนะ มาก็ไปแว่พู้น กินกับหมูหยองกินก็บ่อิ่ม
ฮะ
กินกับหมูหยองกินก็บ่อิ่ม
ก็บ่ซื้อของกินมาไปซื้อหมูยอ
บ่ขี้คร้านออกไปซื้อ ไปก็ไปตลาดพู้น คืนนี้เขาก็มาชวนไปกินอีก พวกว่าสิ ตาหนุ่ยว่าสิไปเสพพวกเขมรเด้ สุดท้ายเขาบ่ให้ผ่าน
เป็นหยังคือบ่ให้ผ่าน
จั่งใดหนังสือรถเพิ่นบ่มี คนผ่านได้แต่ว่ารถมันบ่มีอันนั้น ใบผ่านต้องเฮ็ดหนังสือรถนำ
บ่ได้ไปซ้ำ
บัดนี้รถเพิ่นก็เพเนาะ ส่ำกับไปเสียเงินซื่อซื่อเติมน้ำมันรถแปดแสน แปลงรถเบิดล้านปลาย <laughs> สุดท้ายกลับมาคืน เซ็งหลายบ่ได้ซื้อเบียร์มากินคืนนี้ <laughs> เทิงเจ็บเทิงเหม็นเขาว่า
บ้านหยัง บ้านสะเลา เขมร เขมรนอก
อืม
สะเลา บ่จักจักอยู่บ่อนใด
ข้อยยังบ่จัก ไปทางเวินคามพู้นแหละ ชายแดนไปทางเวินคาม